ภาวะสมาธิสั้น หรือที่เรียกย่อๆว่า ADHD แน่นอนว่าทุกๆคนต้องได้ยินแน่ๆค่ะ แล้วก็จะเข้าใจว่ามันเกิดเฉพาะในเด็ก จริงๆแล้วภาวะนี้นะคะ มันสามารถที่จะเกิดได้ในวัยผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้หลินมี 8 สัญญาณที่ให้คุณไปเช็คตัวเองว่าคุณมีภาวะสมาธิสั้นหรือว่า ADHD ในตัวคุณเองหรือเปล่านะคะ ต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะคะว่าสมาธิสั้นเป็นภาวะอย่างหนึ่งของทางสมองนะคะ โอเค เรามาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับภาวะสมาธิสั้นกันก่อน โดยทั่วๆไปภาวะสมาธิสั้นเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ในแบบของเด็กๆ ถูกไหมคะ ที่เราจะรู้กันโดยทั่วๆไปเช่น สมาธิสั้นแบบที่ 1 ก็จะเป็นเด็กที่ซุกซนไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ หรือสมาธิสั้นแบบที่ 2 ก็คือเด็กจะมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะคะ หรือสมาธิสั้นแบบที่ 3 ก็คือเด็กจะขาดสมาธิวอกแวกไม่สนใจเรียนประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสมาธิสั้นของเด็ก ส่วนของผู้ใหญ่นั้นนะคะ มี 8 สัญญาณที่หลินเอามาให้เนี่ย ให้คุณลองไปสังเกตตัวคุณเองนะคะ สัญญาณอันแรกนะคะ ก็คือลองสังเกตตัวคุณเองว่าเวลาที่คุณมีงานอะไรมาให้ทำสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะยากเหลือเกินในการที่จะทำงานนั้นให้มันเสร็จสิ้น หรือแม้แต่จะเริ่มต้นในงานนั้นเนี่ยก็ยากเหลือเกิน ยกตัวอย่างเช่นคุณมีงานเข้ามาสักงานหนึ่ง หัวหน้าอาจจะมอบหมายงานให้คุณทำสักอย่างหนึ่ง พอคุณเห็นงานเนี่ย คุณท้อใจละ คุณคิดไปก่อนละว่าโหย งานนี้หินอะไม่เสร็จแน่ๆเลย ทั้งที่คุณยังไม่ทันเริ่มงานนี้เลยอะคุณก็คิดแล้วอะว่างานนี้ไม่เสร็จแน่นอน แม้แต่แค่จะเขียนอีเมลตอบสั้นๆน่ะ ยังไม่อยากที่จะเขียนเลย ยังคิดว่าทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่ง สัญญาณที่2นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของความขี้หลงขี้ลืมค่ะ คือเวลาที่อย่างเช่นว่าคุณได้รับมอบหมายงานอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะลืมนั่น จะลืมนี่ จะทำแล้วมันไม่สำเร็จครบถ้วนตามที่ได้รับมอบหมายมาหรือแม้แต่บางครั้งคุณกำลังทำงานอะไรอยู่ก็ตาม แล้วบังเอิญเพื่อนร่วมงานหรือมีคนขัดจังหวะเข้ามาถามอะไรคุณนิดหน่อยเนี่ย พอคุณหันไปคุยกับเขาปุ๊บ คุณหันกลับมาที่งานคุณ คุณลืมไปแล้วอะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องพึ่งพวก alarm พวก reminder ต่างๆ ที่จะต้องคอยช่วยเตือนคุณเนี่ย คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า สัญญาณข้อที่ 3 ก็คือ คุณรู้สึกอยู่นิ่งไม่ได้ อยู่เฉยๆไม่ได้ เช่นในกรณีที่คุณนั่งรออยู่เฉยๆ สักเวลาประมาณช่วงหนึ่งเนี่ย คุณจะรู้สึกหงุดหงิด จะรู้สึกว่าฉันจะต้องขอออกเดินไปข้างนอกหน่อยเดี๋ยวกลับเข้ามา คือจะอยู่เฉยๆไม่ได้ในช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องมีทำงานอะไรที่มันใช้ระยะเวลายาวนานเนี่ย คุณจะต้อง ขอออกไปเบรกสัก 20 นาที หรือ 5 นาทีออกบ่อยๆ คุณจะต้องขอออกไปเบรกบ่อยๆหน่อยอะ่ะ มันก็จะทำให้งานคุณ delay ทำให้งานคุณช้าออกไปนะคะ นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งของสมาธิสั้นในผู้ใหญ่ ที่ 4 คุณมีสัญญาณนี้หรือเปล่าที่ว่าเวลาคุณคุยกับเพื่อนคุณ หรือใครก็ตามในระหว่างวงสนทนาเนี่ย ในหัวคุณอะมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แวบเข้ามามากมายเลย แล้ว พอคุณจะตัดบทกับบทสนทนานั้นน่ะ คุณก็ตัดชั่วไปเลย คุณไม่อยากจะ สนทนาต่อแล้วเผอิญว่ามันมีเรื่องอื่นเนี่ยที่มันเข้ามาในหัวคุณแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะทำเรื่องตรงนั้นมากกว่าละคุณก็จะตัดบทโชะไปเลย หรือ อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ว่าคุณกำลังคุยกับเพื่อนคุณอยู่ในวงสนทนา มันก็มีเรื่องอะไรต่างๆที่แวบเข้ามาในหัวนั่นแหละ แล้วพอมันแวบเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย เอ้า สิ่งที่คุณคุยกับเพื่อนคุณอยู่ คุณลืมไปหมดแล้วว่าคุณกำลังคุยอะไรกับเขาอยู่ นะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งของภาวะสมาธิสั้น สัญญาณที่5นะคะ ก็จะคล้ายๆกับของเด็กๆเลย ก็คือมีอารมณ์หุนหันพลันแล่น อารมณ์หุนหันพลันแล่นในที่นี้ของผู้ใหญ่เนี่ย ก็มันอาจจะส่งผลกระทบในการทำงานนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำงานอยู่ใน ระดับผู้บริหารหรือว่าเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจ ในอะไรในงานของคุณอะไรสักอย่างเนี่ย แล้ว คุณตัดสินใจอะไรที่แบบผุบผลับ ไม่ได้คิดไตร่ตรองเนี่ยนะคะ แล้วพอมันนึกขึ้นได้อะอุ๊ย เราตัดสินใจไปแล้ว มันก็อาจจะส่งผลกระทบให้งานของคุณเสียได้นะคะ สัญญาณที่6นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญไม่ได้นะคะ ตรงนี้แน่นอนจะส่งผลกระทบกับคนที่ทำงานอยู่นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีงานเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะต้องตอบอีเมล อุ้ยลูกค้านี้เขาก็รออีเมลอยู่ อุ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องเคลียร์ออเดอร์นี้ อุ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องสั่งซื้ออันนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่เนี่ยมีงานหลายๆอย่างที่จะต้องจัดการสะสางในแต่ละวันเนี่ย แล้วคุณไม่รู้ว่าฉันจะทำอันไหนก่อน อันไหนที่มันจะสำคัญที่ฉันจะต้องทำก่อน อย่างนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในคนที่มีภาวะสมาธิสั้นนะคะ สัญญาณข้อที่7นะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่ไม่มีสมาธิที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่าเวลาที่คุณทำงานนะคะ เช่นคุณทำงานอยู่ ติ้ง มี message เข้ามานะคะ คุณก็จะต้องยกมือขึ้นไปอ่านข้อความก่อน อ่านข้อความจบปุ๊บ ไถฟีด โซเชียลมีเดียของคุณต่ออีกไถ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 ไปบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าไอสิ่งที่เราไถบางทีเผลอๆกินเวลาเข้าไปแล้ว30นาทีหรือ45นาทีด้วยซ้ำนะคะคือตรงนี้นี่เองมันเป็นการที่จะบ่งบอกว่าเวลาที่มันมีอะไรที่distract คุณที่มันเข้ามารบกวนสมาธิคุณเนี่ยคุณถูกชักจูงคุณถูกดึงไปได้ง่ายมากๆเลยและข้อสัญญาณที่8สัญญาณสุดท้ายนะคะก็คือคุณจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายค่ะคุณจะไม่มีความอดทนที่จะรออะไรเลยนะคะพอรออะไรนานนิดหน่อยเอาละจะหงุดหงิดละทนไม่ได้นะคะหงุดหงิดง่ายมากนะคะโมโหหรือว่าบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณ มีปากเสียงกระทบกระทั่งกับคนอื่นไปได้ง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งเช่นคุณมี plan ที่จะทำงานอะไรสักอย่างทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างเนี่ยอยากจะทำมากเลยตอนที่คุณคิดมันอะอยากจะทำมากเลย แต่พอคุณเริ่มไปสักแป๊บหนึ่ง หมดความสนใจในสิ่งนั้นละหมดความกระตือรือร้นในสิ่งนั้นละที่อยากจะทำ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณข้อที่8ในส่วนของอารมณ์ที่ว่าจะมีความหงุดหงิดง่ายและก็ไม่มีความอดทนในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะตรงนี้เนี่ยมันกระทบต่อชีวิตของคนเราหรือเปล่านะคะต้องบอกว่ามันก็มีกระทบแน่นอนนะคะซึ่งถ้าหากว่าบางคนเนี่ยมี ลักษณะใน8ข้ออันเนี้ยอันใดอันหนึ่งที่มันมากจนเกินไปแน่นอนมันต้องส่งผลกระทบต่องานที่คุณทำอยู่แล้วนะคะแล้วภาวะสมาธิสั้นเนี่ยมันเกิดมาจากไหนนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปว่ามันเป็นภาวะอย่างหนึ่งของทางสมองนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าหากว่ามันมีผลกระทบมากๆเนี่ยเราควรจะไปหาหมอไหมเราก็ควรจะต้องไปนะคะไปคุยกับหมอนะคะจริงๆก็ต้องไปคุยนักจิตวิทยาก็คือต้องไปคุยกับจิตแพทย์นะคะว่าเรามีปัญหาแบบนี้จะทำยังไงบ้างจากที่หลินเองได้เข้าร่วมสัมมนาของคุณหมอเกี่ยวกับ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องภาวะสมาธิสั้นเนี่ยซึ่งในปัจจุบันนี้มันเกิดค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะคะอาจจะเป็นด้วยหนึ่งด้วยเทคโนโลยีที่ทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์อยู่ในมือเราเนี่ย เราอยากจะได้อะไรมันแค่ปลายนิ้วสัมผัสจริงๆนะคะมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิดภาวะนี้ว่าที่เราไม่มีความอดทนที่จะรออะไรนะคะ ส่วนในอีกเรื่องหนึ่งที่ ทุกๆคนเวลาพูดถึงภาวะสมาธิสั้นก็จะต้องนึกถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่มีโฟกัส คือไม่มีอะไร คือไม่สามารถที่จะจดจ่อในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะคะ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทโดยเฉพาะเนี่ย ด้านสมองและระบบประสาทโดยเฉพาะเนี่ย คุณหมอได้พูดว่า 80% ของคนไข้ของคุณหมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ย เวลาที่เข้ามาคุยกันแล้ว วินิจฉัยออกไปแล้วว่าเป็นภาวะสมาธิสั้นเนี่ย 80% เนี่ย แต่ละคนเนี่ยนะคะ เขามีความที่จะจดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าพอเป็นสมาธิสั้นแล้วจะไม่สามารถจดจ่ออะไรได้ เพราะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณให้เกมเด็กไปเล่น นะคะ เขาก็จะสามารถเล่นได้นานเหมือนกัน นะคะ หรือคุณให้กิจกรรมอะไรใดๆที่คนคนนั้นชอบเนี่ย เขาจะสามารถจดจ่อได้เหมือนกัน ในความคิดเห็นของคุณหมอ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าสมาธิสั้นแล้วจะไป มุ่งแต่เรื่องว่าเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไม่อันนี้คุณหมอเขาก็บอกมาว่าในความคิดเห็นของท่านเนี่ย ท่านไม่เห็นด้วยในสิ่งนี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยแวดล้อมพวกนี้ต่างหาก เช่นว่าอาจจะอดทนไม่ได้ อยู่นิ่งไม่ได้ ตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นเรื่องจุกจิกที่จะเข้ามาส่งผลกระทบในชีวิตประจำวันของคนคนนั้นนะคะ ดังนั้นแล้ว ตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้ทุกๆคนได้ลองไป สังเกตตัวเองว่าเรามีภาวะแบบนี้หรือเปล่านะคะ อยากจะบอกตรงนี้ว่าคนเรามีอะไรต่างๆมากมายที่หลากหลาย เราไม่ต้องอายที่จะรับรู้ว่าเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าคนรอบข้างลูกของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้หาข้อแก้ไขพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งคลิปสำหรับทุกๆคนนะคะ ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ